9 ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดด มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก แม้ต้องดำเนินงานท่ามกลางวิกฤตโควิด -19 และความขัดแย้งระหว่างประเทศแต่ก็ได้นำความเจริญก้าวหน้ามาให้ประเทศไทยได้ในทุกมิติ
ความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน เพราะเราทำตามกฎหมายและระเบียบทุกประการที่มีอยู่นะ
เคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีเอามาฝากกัน เพราะว่าเพิ่งโพสต์ Facebook ไปถึงความในใจตลอดระยะเวลา 9 ปีของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ของประเทศไทย
มั่นใจอย่างยิ่งว่าประเทศไทยนับจากนี้เป็นต้นไป
จะไม่ได้เริ่มนับหนึ่งอีกนะคะ แล้วถ้าทุกอย่างที่เราสร้างกันมาได้รับการต่อยอดก็จะทำให้เราเดินเข้าสู่เส้นชัยได้ในเร็ววัน
ผลงานที่ผ่านมาได้สร้างรากฐานการพัฒนาไว้เพื่อปูทางประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เป็นโจทย์สำคัญที่รัฐบาลชุดใหม่ต้องสานต่อควบคู่กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศ ก้าวต่อไปของรัฐบาลภายใต้การดำเนินงานของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศ ประชาชนและเยาวชนในจังหวัดยะลา ยังคงคาดหวังในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่
ส่วนตัวมองว่าการที่รัฐบาลเพื่อไทยและมีพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคเนี่ยเข้าไปบริหารคิดว่าน่าจะมีการดำเนินการต่อในระบบรัฐสภาได้อย่างต่อเนื่อง
ก็อยากให้ขึ้นราคา ขี้ยาง อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอยากให้ลดค่าครองชีพ คือถ้าลดตอนนี้คือทางบ้านเป็นคนกรีดยาง ใช่ไหมคะ ตอนนี้ราคายางก็ตกต่ำ แล้วก็มี เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ถ้า น้ำมันแพง ค่าอุปโภคบริโภคก็แพง
การบริหารประเทศภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางให้รัฐบาลชุดใหม่ได้พัฒนาประเทศอย่างต่อเนื่องไปในทุกมิติ